วันหนึ่งคนควรเดินได้สักหมื่นเก้า
เดินวันละหนึ่งหมื่นเก้า
ผมมั่นใจว่าคนในยุคนี้มีสมาร์ทวอชกับทุกคนเนาะ
โอเค
แล้วมันจับก้าวเดิน คุณลองดูสิวันหนึ่งคุณเดินกี่ก้าว ผมเคยเจอคนไข้คนหนึ่งเดินน้อยสุดเลยนะ ในชีวิตที่ผมเจอมาคือ สามพันเก้าต่อวัน
สามพันเก้าต่อวัน
แทบไม่ได้เดินอะคนญี่ปุ่นเดินวันหนึ่งได้ประมาณสองสามหมื่นเก้าในขณะที่ประเทศเราอ่ะ คนไม่เดินเลย
มันเดินไม่ได้อะ
มันเดินได้
มันฟุตบาทมันก็เดินไม่ได้อะร้อนอีกอะเดินมาฟุตบาทหายอีกอะเราไม่มีเวลาจะไปจิมไม่มีเวลาจะออกกำลังกายขนาดนั้นเราสามารถดูแลตัวเองยังไงได้
อ่า คุณสามารถเปิด YouTube ก็ได้ครับ search ว่าคลิปออกกำลังกายที่บ้าน คุณจะ เอช ไอ ไอ ที ก็ได้ คุณจะทาบาต้าก็ได้
โอเค
แล้วมันใช้เวลาเพียงแค่ครึ่งชั่วโมงเองในการคนที่คุณจะลด fat ลง
ตอนเช้าถ้าออกกำลังกายเดี๋ยวไปทำงานไม่ทันตอนกลางคืนกลับมามันเหนื่อยแล้วหมอ
ถ้าคุณทำ ผมไม่รู้ว่าพี่สองเคยได้ยินคำนี้ไหมว่าตอนนี้เทรนด์ของโลกเรากำลังเปลี่ยนไปใช้คำว่า lifestyle medicine เราลองมาแก้ไลฟ์สไตล์คนไหม แล้วดูซิว่าคนป่วยน้อยลงหรือเปล่า ซึ่งอเมริกา success นะครับทำไป สิบ ปีผู้ป่วยลดลงได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากการเปลี่ยน
ใช่ใช่ มีพอดแคสต์เรื่องนี้ออกมาใน YouTube เหมือนกัน ผมนั่งฟังด็อกเตอร์เป็นผู้หญิงคนหนึ่งทำ เขาแนะนำการออกกำลังกายให้คนไข้ เขาแนะนำการกินที่ดี จัดการเรื่องของ stress หรือความเครียด การทำ mindfulness exercise แล้วคนไข้ป่วยน้อยลง
ไลฟ์สไตล์เรื่องอะไรที่ควรต้องเปลี่ยนเดี๋ยวนี้เลย
ผมขอสามเรื่องหลักง่ายๆเลยคือกินนอนออกกำลังกาย
เคยได้ยินอยู่แล้ว
เคยได้ยินอยู่แล้วทำได้ไหมครับ
อืม นั่นน่ะเป็นปัญหา
<laughs>